อ้าววันนี้ พระหายตัวไปหนึ่งองค์ <laughs> ก็ยังดียังดีอยู่ มีเวลาขนาดนี้ก็ก็ยังมา ก็ถือว่าท่านเอาใจใส่ ท่านก็เล่าให้ฟังว่าอยู่วัดศรี ส่วนมากก็ จะร่ำเรียนกัน ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น ร่ำเรียน โบสถ์หลังย้ายใหญ่ๆไม่มีใครเข้าไป ก็ท่านก็เข้าไปเดินจงกรมนั่งภาวนา ก็ได้มั่งไม่ได้มั่งท่านก็ว่าอย่างนั้นนะ อืม ก็ก็ถือว่าดีเอาใจใส่อย่างนั้นก็ดี อ่าก็เคยเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อรูปหนึ่งอยู่ลำพูนเนี่ย ในพรรษาโยมก็ไปจำศีลกับท่านเป็นร้อยเป็นร้อย เราก็ได้ยินกิตติศัพท์ โอ้ข้อวัดปฏิบัตินี่มันสำคัญ มันเป็นเครื่องดึงดูด มันดึงดูดคน มันเป็นเครื่องดึงดูด คนไป วัดวาอารามท่านก็สะอาดสะอ้าน ก็เลยไปถามท่านกราบท่าน ธุดงค์ท่านก็ไม่เคยได้ไป แต่ก็เคยอ่านในข้อวัดปฏิบัติของครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่า มันอาจจะเป็นกรรมของท่านหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือเป็นบุญยังไงก็ไม่รู้ ท่านเป็นคน ที่ว่าไม่มีพ่อไม่มีแม่ก็ใช้ได้ก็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 อาจจะใช่ว่าอย่างนั้น เพราะว่าพ่อแม่ก็ตายแต่เล็กๆหลวงพ่ออยู่ในวัดนั่นนะเอามาเลี้ยง เป็นเด็กวัดตัวน้อยๆนั่นตัวน้อยๆจนในที่สุดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็เป็นเณรน้อยหลวงพ่อก็บวชให้เป็นเณรน้อย หลวงพ่อก็บอกว่า ถ้าหลวงพ่อตายแล้วไม่ต้องไปไหนได้อยู่นี่แหละ <laughs> ก็เลยเออมันก็ต้องเอาคำนั้นว่าอย่างนั้น ก็หลวงพ่อก็ตาย ตายก็ตายตั้งแต่เป็นเณรด้วยท่านเป็นเณร โอ้ยท่านบอกว่าร้องไห้ เขาเก็บศพไว้ที่ ที่โรงเก็บศพที่มีศาลา แอบแอบไปกลางคืนนึกคิดถึงหลวงพ่อ <laughs> ไปเปิดโลงคนเดียวแล้วก็เข้าไปนอนกับหลวงพ่อ <laughs> คิดดู <laughs> โอ้ยก็เอาท่านเป็นพ่อเป็นแม่ก็คิดดู ก็เคยนอนอยู่กับหลวงพ่อนั้นเคยนอนก็นอนอยู่ต่อเท้านั่นแหละตัวเล็กๆก็นอนอยู่ต่อเท้าหลวงพ่อ ไม่ได้นอนก็ไม่เคยกอดไม่เคยกอดพ่อกอดแม่สักที กอดหลวงพ่อเนี่ยแต่ได้กอดได้กอดตอนตาย <laughs> ได้กอดหลวงพ่อเนี่ยตอนตาย เพราะว่าไม่กล้ากอดท่านก็อะไรก็ก็นอนอยู่เท้า นอนอยู่เท้าท่านเป็นเป็นเณร ท่านก็สั่งไว้ว่า ถ้าหลวงพ่อเสียชีวิตลง ไม่ต้องไปไหนนะอยู่นี่แหละ ก็เลยได้อยู่ก็อยู่มาก็ไม่ใช่ว่าเขาจะตั้งเป็นเจ้าอาวาสเลยไม่ใช่นะ พอ หลวงพ่อตายเสร็จแล้วก็ตั้งองค์นี้ เป็นเจ้าอาวาส องค์นี้ก็อยู่ไปอยู่ไปจนท่านบวชอยู่มาเป็นพระ องค์นี้ก็ตายไปอีก <laughs> องค์นี้ก็ตายไปอีกแล้วก็มาหาท่านนั่น ท่านจึงได้เป็นต่อเมื่อเป็นต่อแล้วจะไปไหนละทีนี้ ก็ต้องอยู่นั่นท่านว่า ก็เป็นนั้นว่าท่านชอบปฏิบัติท่านว่าอย่างนั้นท่านชอบปฏิบัติท่านก็เลย เอาโบสถ์นี่แหละ มันคล้ายๆกับท่านเจ้าคุณนอ เอาโบสถ์นี่แหละเป็นที่ปฏิบัติภาวนาเป็นห้องกรรมฐาน เป็นห้องกรรมฐานเป็นที่นั่งภาวนาเป็นที่เดินจงกรมแล้วก็เป็นที่สวดมนต์ท่านก็ทำของท่านอยู่อย่างนั้น ทำอยู่อย่างนั้น ท่านฉันข้าวหนเดียวเหมือนกันมีข้อวัดปฏิบัติแต่ไม่ได้เดินธุดงค์ก็เดินอยู่ในนั้นแหละกัน ส่วนที่อื่นๆวัดไม่ไม่ใช่วัดนะพระองค์อื่นๆอยู่ในนั่นก็ เขาจะเรียนหนังสือเป็นส่วนมาก แต่ท่านก็ปฏิบัติของท่านองค์ไหนจะเรียนก็เรียนไปเรียนไปเรียน ท่านเรียนไหมท่านก็ได้นักธรรมตรีโทเอกอยู่แต่นอกจากนั้นภาระหน้าที่มันเยอะก็ก็ได้แค่นั้น นะ ก็อยู่ไปก็อยู่ไป ก็ปีหนึ่งเห็นว่าพระเทพเสด็จไปหาท่านอยู่ องค์นี้พระเทพเสด็จไป อย่างนี้นะมันมันมันมีอานิสงส์มีอานุภาพ ไม่ไม่ไม่ต้องประกาศ <laughs> เป็นอย่างนั้น ทีนี้อาหันมาหาพวกเราผู้ปฏิบัติ การปฏิบัติพระพุทธเจ้า สรรเสริญแน่นอน คนขยันหมั่นเพียรพระพุทธเจ้า ก็ก็สรรเสริญ ตำหนิติเตียนบุคคลผู้ที่เกียจค้าน ก็เป็นอย่างนั้น คนไหนเกียจค้านท่านบอกว่าเกียจค้าน ไม่ประพฤติปฏิบัติ มีจิตใจที่หมุนไป ไปผิดไปในทางโลก มีจิตใจที่หยาบคายท่านบอกว่าอย่างนั้นถึงจะอยู่ใกล้ท่าน ท่านว่าอย่างนั้นนะอยู่ใกล้ท่าน จับชายสังคติ เดินตามหลังย่างก้าวตามเราทุกก้าว นี่ภิกษุรูปนี้ก็ถือว่าอยู่ไกลเราโดยแท้อยู่ไกลตั้งร้อยโยชน์ แต่อีก อีกมุมหนึ่งท่านกล่าวเอาไว้นะมุมหนึ่งนี่ท่านกล่าวเอาไว้ท่านบอกว่า อีกภิกษุรูปหนึ่งอยู่ไกลเราตั้งร้อยโยชน์ แต่ท่านองค์นั้นน่ะ ท่านเดินจงกรมท่านนั่งสมาธิท่านปฏิบัติท่านภาวนา เคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เคารพศีลข้อวัดปฏิบัติ มีจิตใจที่มุ่งมั่น ปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพาน ภิกษุรูปนั้นน่ะนะถือว่าอยู่ใกล้เราโดยแท้และเราก็อยู่ใกล้ภิกษุรูปนั้นอย่างนี้เป็นต้น มันเลยมีคำกล่าวว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต เอออย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นก็ให้พวกเรา เอาใจใส่ เอาใจใส่ ทุกยุคทุกสมัยไม่ไม่ไม่ล้าสมัยต่อการประพฤติปฏิบัตินี่ ไม่ล้าสมัย มรรคผลไม่พ้นสมัย หลวงปู่ชาท่านจะกล่าวเสมอเสมอ เหมือนกับ อยู่ในดินน่ะไม่เคยขาดน้ำหรอก เพียงแต่ว่าคนน่ะมันขุดไปไม่ถึงเท่านั้นแหละก็จะว่าอยู่ในนี้ไม่มีน้ำว่าอย่างนั้นนี่อยู่ในพื้นไม่มีน้ำจริงๆมีอยู่ จริงๆมีอยู่ โอ้ยิ่งโลกนี่วุ่นวายมันยิ่งสำคัญมาก ความทุกข์ความทรมานมันถาโถมเข้ามา ชีวิต มันยากนะแต่ละคนแต่ละครอบครัวนี้ จะสมบูรณ์ ดูดูเราได้เลยเราแต่ละคนแต่ละคน จะให้สมบูรณ์ทุกอย่าง ไม่นะ จะให้มีความสุขไปตลอดตั้งแต่เกิดจนถึงวันตายหัวเราะร่าเริงไม่นะจะบอกให้ แม้แต่ตัวใหญ่ๆขนาดในโจ้นี่ <laughs> อย่าคิดว่าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะนี่มันจะมีอะไรอยู่ข้างในนี่ไม่รู้นะอย่างนี้เป็นต้นหรือมันจะทุกข์ยังไงก็ไม่รู้แหละ แต่มันมีของมันอยู่ นี่คือชีวิต อันนี้แหละคือชีวิตจริงๆด้วย ไม่ไม่ได้สมบูรณ์ไม่ได้สมบูรณ์ ฉะนั้น จึงมีคำกล่าวพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าสูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อันตรการดุจราชรถราชรถที่เขาตกแต่ง อันตรการดุจราชรถที่คนโง่เขลาหมกอยู่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ผู้รู้ท่านจะไม่ข้องไม่แวะ ท่านจะปฏิบัติเพื่อหลุดเพื่อพ้นไปโน่นแหละ โลกมันวิจิตรการ ทำให้คนโง่ทั้งหลายหลงไหลคำว่าคนโง่นี่ ต้องเข้าใจนะ โง่อย่างหนึ่งคือเขียนไม่ได้อ่านไม่ออกแต่โง่เขาอย่างหนึ่งด็อกเตอร์ยังโง่เลย เอออย่างนี้เป็นต้นคือหลงในรูปรสกลิ่นเสียงหลงในอะไรต่างๆนานานี่นี้ท่านรวมถึงคนประเภทนี้ด้วยเรียกว่าโง่เขลา หลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรสหลงตัวเองหลงคนอื่นหลงอะไรต่างๆนานานี้แหละ หลงลาภยศสรรเสริญอะไรอันนี้ท่านก็ประกอบไปด้วยความโง่เขลาด้วย เราก็ดูเราด้วย อย่าไปติดอย่าไปมัวเมามัน กับโลกนี้ไม่ใช่สุขที่แท้จริง ไม่ใช่มันฉาบทามันฉาบทาหัวเราะล่าเริงไปเป็นวันๆแต่ข้างในนี่มันทุกข์อยู่ อย่างนี้เป็นต้น โอ้โรคภัยไข้เจ็บของคน แต่ละคนแต่ละคน ท่านกล่าวไว้ว่า คนที่ไม่มีโรคเลยนั้นหาได้ยากยิ่งนัก แทบจะไม่มี แต่มีอยู่นะตัวตนของคนนี่มีอยู่ แต่มันน้อยเหลือเกินว่าอย่างนั้นที่ไม่มีโรคนี่น้อยเหลือเกินสำหรับสังขารร่างกาย น้อยน้อยพอพอหาได้ พอหาได้อยู่ ตัวตนที่ว่าไม่มีโรคพอหาได้ แต่มันน้อย ที่ที่นี่นะ ส่วนใจที่นี่ ใจที่ไม่มีโรคเลยในโลกนี้ไม่มีท่านว่าอย่างนั้น เออ โรคโกรธโรคหลงโรค ดีใจเสียใจ น้อยใจอะไรนั่นท่านก็เรียกว่าโลกนะนั่นนั่นน่ะโลกมันมาแต่หงิดแต่หงิดอยู่ในนี่แหละ <laughs> เออมันลังคุบบางคนนี่มันน้อยอกน้อยใจ บางคนก็เอ้ยเป็นโรคหยิ่งยโสโอหังไม่ยอมใครเป็นคนขี้กอกขี้โกงนั่นท่านก็เรียกว่าโรคเหมือนกันแหละ เป็นคนโรคประเภทนี้ มันโรคประเภทนี้ คุยโบโอ้อวด นี่นี้ก็เป็นโรคอย่างหนึ่ง ท่านั้นโลกนี้มันจึงครอบงำคนเอาไว้ว่าอย่างนั้น มันครอบงำคนจะไม่ได้ออกจากนี้ไปได้เพราะว่ามันครอบงำแต่ผู้ที่จะไม่มีโรคเลยนั้น คือพระอริยเจ้าอย่างเดียว ต้องพระโสดาบันขึ้นไป พระโสดาสกิทาคาอนาคาคนนี้จะขจัดโรคออกจากตัวเองไปเรื่อยๆ จนถึงที่สุด ปราศจากราคะโทสะบริสุทธิ์ผุดผ่องไปเป็นพระอรหันตาเจ้านั่นแหละ ไม่อยากได้หรือพวกเราทั้งหลาย จงมาถึงที่ไม่มีน้ำจากที่มีน้ำ จงละกามเสีย เป็นผู้ไม่มีความกังวลท่านบอก จงยินดีเฉพาะต่อพระนิพพานอันเป็นที่สงัด ซึ่งสัตว์นี่จะยินดีได้ยาก <laughs> ที่สงบสงัดนี่สัตว์ทั้งหลายจะยินดีได้ยากมากเลย แต่พระอริยเจ้าท่านจะยินดี อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายพยายามตั้งอกตั้งใจดีๆ ไปปล่อยปลาโอ้นึกถึง นึกถึงเคยอ่าน จะเป็นชาดกหรือจะเป็นเรื่องเล่าขาน มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านหลีกเล้นเข้าไปอยู่ในป่า เพื่อปฏิบัติเพื่อภาวนา อยู่ไปพอประมาณอยู่ไปพอประมาณก็ บิณฑบาตมาได้โอ้กลับมาก็มาเห็นปลา ที่มันกำลังน้ำจะลดลง ก็นึกขึ้นได้ว่า เราเป็นฆราวาส เคยทำร้ายเคยฆ่าเคยเอาเข้าไปเป็นอาหารทีนี้เรามาเป็นพระภิกษุ เราเป็นพระภิกษุ เราจะให้ชีวิตเขาคืนไป ให้ชีวิตเขา ฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงมา บิดน้ำเอาฝาบาทนี่แหละบิดน้ำ เก็บปลาทั้งหลายกุ้งเล็กน้อยใหญ่ใส่จีวร สะพายลงไป เอาไปใส่หนองใหญ่ เที่ยวแล้วเที่ยวเล่าจนหมดเกลี้ยง จากนั้นก็ซักจีวรนำมาผึ่งตากแดดไว้ เหนื่อยอ่อน เหนื่อย ตากจีวรเสร็จเรียบร้อยก็พักผ่อนไป พอตื่นขึ้นมาก็เดินไปไปดูปลา เห็นไหม อย่างที่เราปล่อยมันลงน้ำ ลุงลังลุงลังขึ้นมาเห็นมันขึ้นมาวูวังวึงวัง วู ปลื้มใจ มันต่างจากฆ่ามัน ที่ให้ชีวิต กลับมาก็มานั่ง เอาปีติ เป็นที่ตั้งว่างั้นปีติ ก็ปีตินี้แหละมันจะขับเคลื่อนไป หาธรรมขั้นลึกๆลึกๆลึกๆไป จนในที่สุด ได้ถึงฌานสมาบัติที่นั่งอยู่ที่นั่น อย่างนี้เป็นต้นนี่คือจิตที่มันมีพลัง จิตมันมีพลังมันก็เป็นลักษณะอย่างนั้น มันมี เครื่องลึกลับนี่มีอยู่แต่ว่า เราค้นหายังไม่เจอเราทำยังไม่ถึงที่ พลังเรายังน้อยอยู่ พลังอะไรพลังศรัทธา พลังความเพียรคือวิริยะวิริยะนี่เรายังน้อยอยู่นะยังยังไม่มากนะจะบอกให้นี่พลังวิริยะพละนี่ยังน้อย สติ สติการระลึกรู้ยังน้อยอยู่ ปัสสัทธิคือความสงบใจก็ยังน้อย ปัญญาความใคร่ครวญนี้ก็ยังน้อยอยู่ มันเลยยังไม่ได้เป็นพละธรรมห้าประการให้เรา โอ้ถ้าคนไหนทำให้มันได้เป็นพละได้นี่โอ้มันจะเคลื่อนไปเคลื่อนไป ทำยังไงมันก็อยู่ที่เราอีกนั่นแหละ ไม่ใช่อยู่ที่หลวงพ่อ มันอยู่ที่เราทุกๆคนให้ขยันหมั่นเพียรเข้าทุกทุกคนโอ้ชีวิต มันน้อยไม่มาก ชีวิตนี่มีแต่ภัยนานับประการภัยเกิดภัยแก่ภัยเจ็บภัยตายภัยโรคอะไรต่างๆนั่นนะที่มันจะเกิดขึ้นกับเราอย่ามัวประมาทอยู่เลย ให้รีบรีบรีบทุกคนทุกคนพยายามให้ภูมิใจด้วยที่เราได้มาทำอย่างนี้ก็ภูมิใจ เราได้เคยทำนั่นแล้วนี่เคยทำมาแล้วอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ไหนก็แล้วแต่ หลวงพ่อก็อยู่ป่าอยู่เขาน่นโอ้อยู่ไปอยู่มาทำไมเนี่ยมานั่งอยู่ที่นี่ <laughs> นั่นอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็หมายถึงว่าเออนี่คือถึงเวลาถึงเวลาปุ๊บมันก็ ชักมาชักมาชักมาให้มาทำให้มาทำร่วมกัน น้อยมากยาวนานสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ถึงเวลาถึงเวลาไปมันก็อาจจะไปก็ได้ <laughs> อาจจะไปก็ได้เหมือนกันนั่นแหละเมื่อมันถึงเวลามันเป็นลักษณะอย่างนั้นหลวงพ่อจะไปไหนก็ไม่รู้พวกเราจะไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เอออย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมนี่เขา มีหมายมาแล้วนี่โอ้ยนิมนต์หลวงพ่อไปอิตาลีท่านโอ้ ย ขนาดสามชั่วโมงครึ่งนี่มันก็ยังพอแรงอยู่แล้ว <laughs> ขี่ไปประเทศอินเดีย <coughs> อันนั้นสิบสองชั่วโมงนี่มันจะเป็นยังไงยังคิดแล้วคิดอีกอยู่ ยังคิดแล้วคิดอีกอยู่ยังคิดไม่ตก ตรงนี้ก็ยังคิดไม่ตกโยมแม่ช่วยคิดหน่อยนี่ <laughs> เออยังคิดไม่ตกอยู่นะนี่โอ้ยสิบสองชั่วโมงนี่เอาไงดีเนาะ เออ คนที่เขาอยากให้ไปก็ไม่เป็นไรหลวงพ่อขึ้นไปก็นอนเออนอนไปมันก็จะนอนสักเท่าไหร่เรานอนอยู่ที่วัดเราก็หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงมันก็ตื่นขึ้นมาแล้วเอออย่างนี้เป็นต้นแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเวลาหนาวหนาว มันจะรู้สึกเป็นเป็นผื่นๆขึ้นมา ตรงนี้แหละมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เวลามันเย็นมากๆเข้านี่รู้สึกผื่นขึ้นมาแล้ว ตอนตอนหนาวมากๆที่อีสานคราวที่แล้วโอ้ ผื่นเยอะอยู่ อืมมันจะเป็นยังไงก็ อ่าลองดู อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ว่าอย่างนั้น ท่าน ท่านอาจารย์แมวอาจารย์ปรีชาโน่นละตั้งแต่ โควิดใหม่ๆนั่นแหละท่านจะเตรียมท่านสร้างโบสถ์ท่านสร้างอะไรเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็อยากให้ครูบาอาจารย์ โอ้ ทำไมเอาไปเยอะจังตั้งห้าสิบสามลูก จริงๆแล้วประเทศพม่าเขาไม่ให้นะ <laughs> สิบรูปไปด้วยกันนี่เขายังไม่ให้เลย เอออันนี้ห้าสิบสามรูปห้าสิบสามรูปมีแต่สี่สิบพรรษาขึ้นไปสี่สิบเออห้าสิบ หกสิบก็คงจะมีพรรษานี่นะ โอ้ <coughs> จะเป็นยังไง โยมด้วยไม่รู้ว่าโยมจะกี่คนก็ไม่รู้ อืม มันต้องโอ้ยต้องคิดแล้วคิดอีกละไปเมืองนอกนี่คิดว่าอย่างนั้นละ คิดแล้วคิดอีกโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ ถ้าสุขภาพไม่ดีไม่ว่านั่งไม่ว่ายืนไม่ว่านอนละ นี่ถามโยมทุกได้ <laughs> เออเป็นยังไงเออโอ้ย ใครจะเอาอะไรมาให้นี่มันไม่อยากได้หรอก เออถ้าสุขภาพดีๆ ไม่ว่านั่งตรงไหนเดินตรงไหนอยู่ที่ไหน เออพออยู่พอไปพอมาอย่างนี้เป็นต้น เรื่องสุขภาพสำคัญ กายกับใจก็สำคัญด้วยเข้ากัน เราต้องเอาฝึกให้มันไปได้ด้วยกันเนาะ ฉะนั้นก็ฝึกเอาวันนี้ก็คงจะ เอาเพียงแค่นี้วันพรุ่งนี้ก็หกโมง หกโมงเรามา พบกันอีกครั้งหนึ่ง ต่อจากนี้ไปก็ไหว้พระ